สวัสดีครับ ผมคือ TORGAMER และนี่คือเกม Ragnarok Gravity Server IRIS วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำไอเทมของ Sorcerer สาย Spell Fist ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราเล่นกันในเอ่อ episode สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ แต่ใน patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ทาง Ragnarok Gravity ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเป็น episode สิบหกจุดสอง เนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องเทล่ากอเรียนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจาก สิบหกจุดหนึ่ง ในเทล่ากอเรียเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Illusion นะครับ เออ แล้วก็เมืองใหม่ เมืองใหม่ในที่นี้ก็คือเมืองล็อกลิชหรือเมืองคาร์บอยนั่นเอง ไอเทมที่ผมจะแนะนำเนี่ยสามารถหาได้จากเมืองนี้เท่านั้นนะ เมืองล็อกลิชนะครับ และเป็นไอเทมเฉพาะของ Sorcerer สาย Spell Fist เลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โดยไอเทมชิ้นแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ Elemental Origin ครับ หรือเรียกสั้นๆว่าสมุดโบ ตัวนี้เป็นสมุดสองรูนะครับ เป็นอาวุธเลเวลสาม ใส่ได้ตอนเลเวลร้อยนะครับ ตัวนี้ Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ Int บวกสี่ครับ เอ็ม เอ ที เค บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ความสามารถพิเศษของมันก็คือ จะเพิ่ม damage ให้กับเวทตระกูล Bolt ไม่ว่าจะเป็น Cold Bolt Fire Bolt หรือ Lightning Bolt สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัปเกรดถึงขั้นที่ เจ็ด นะครับ จะบวก damage ให้กับ Cold Bolt Fire Bolt แล้วก็ Lightning Bolt อีก สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่ เก้า นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้กับ Cold Bolt Fire Bolt แล้วก็ Lightning Bolt อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าสมุดเล่มนี้นะ ถ้าเราเอาไปบวก เก้า นะครับ จะบวก damage ให้กับเวทตระกูลโบทั้ง สาม เวทนะ เออ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมบอกเลยนะว่าสาย Spell Fist เนี่ย ความแรงของ Spell Fist นะครับ จะขึ้นอยู่กับเวทตระกูลโบนะ ยิ่งคุณเพิ่ม damage ให้มันมากขึ้นเท่าไหร่ Spell Fist เรายิ่งต่อยแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยนะ เป็นสมุดที่ไม่ควรพลาดนะครับ และยังมีเซตโบนัสด้วยนะครับ ก็คือการใส่กับ Elemental Cap ก็คือส่วนของมัฟ แล้วก็ Elemental Robe ก็คือตัวเสื้อนะครับ เมื่อใส่ครบทั้ง สาม ชิ้นแล้วนะครับ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ auto Fireball level ห้า ถ้าเรานะครับเรียน Fireball ที่มากกว่าเลเวลห้า มันจะออกเลเวลสูงสุดที่เราเรียนนะครับ และ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเราใช้เวท Double Bolt Double Bolt คือเอ่อตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ Double Bolt นะ นี่ หรือ Lucky Cast อ่ามันใช้เขามันใช้ได้สองอย่างนะครับ ตัวนี้นะ อืม เราก็จะสามารถที่จะ บวก เอ็ม เอ ที เค อีก ห้าสิบ หน่วย เป็นเวลา หนึ่ง นาที เออเฮ้อ ถ้าเราใส่ครบเซตนะครับ นะ ตีธรรมดาออก auto Fireball เออ และเวลาใช้ skill Double Bolt แล้วนะครับ เอ็ม เอ ที เค จะบวก ห้าสิบ หน่วยนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะ อืม ก็ลองดูนะครับว่า เอ่อ มันเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะ Elemental Origin ครับ ต่อไปเป็นชิ้นที่สองนะครับ ก็คือ Elemental Robe นะ Elemental Robe ก็คือตัวเสื้อนะครับ ตัวนี้นะ ความสามารถของมันก็คือ เอ็ม เอ ที เค บวก ห้า ทุกๆ สอง การอัปเกรด และ เอ เอส พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราอัปเกรดถึงขั้นที่ เก้า แล้วนะครับ จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะ เอ่อ auto spell Thunderstorm level ห้า นะครับ และถ้าเรามี Thunderstorm ที่มากกว่า level ห้า มันก็จะออกที่เลเวลสูงสุด ที่เราร่ำเรียนมานะครับ นะ พูดได้ง่ายก็คือ ถ้าใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็จะ auto ทั้ง Thunderstorm แล้วก็ Fireball นะครับ ถ้าใส่รวมกันหมดเลยนะ เหมือนเดิมครับ เซตโบนัสมันก็ auto Fireball แล้วก็ Double Bolt จะบวก เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบ หน่วยเหมือนกันเลยนะ แต่ตัวนี้ มันไม่มีรูนะ คุณผู้ชมเพื่อนๆ ก็ลองชั่งใจดูครับว่าจะใช้มันดีไหม นะครับ นะ ส่วนอของอย่างที่สามก็คือตัว Elemental Cap นะครับ ตัวนี้เป็นมัฟนะคะ ฟรีบวกสิบนะครับ แล้วก็จะมีฟรีบวกห้า ทุกๆสามการอัปเกรด แล้วยังป้องกันการโจมตีจาก Natural Property นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่เก้า เอ เอส พี ดี จะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมัฟที่ไม่มีรูนะครับ เออ เซตโบนัสก็เหมือนเดิม ใส่ครบทั้งสามชิ้นนะครับ ก็จะ auto Fireball level ห้า นะ แล้วก็ Double Bolt จะบวก เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบ หน่วยนะครับ ถ้าเราใส่ครบสามอย่างนะครับ เพื่อนๆ นะ เราจะตีเวทโบได้แรงขึ้นนะครับ ถ้าเราอัพอัพเกรดบวกเก้า ทุกชิ้นนะ ตีเวทโบแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทุกครั้งที่ตีนะครับ ที่ตีด้วยเอ่อ physical damage ครับ หรือตีด้วยการกายภาพ ก็มีโอกาสที่จะที่จะไล่ Fireball กับ Thunderstorm นะ สาย auto spell อ่ะ ผมว่าเล่นสนุกนะ เออ สามารถที่จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ได้จากการไล่ Double Bolt นะครับ สบายๆ นะ ก็ลองดูนะครับ แต่สำหรับสาย Spell Fist แค่หนังสือนะครับ Elemental Origin ก็เพียงพอแล้ว เออ ของผมเนี่ยนะ เล็งไว้เลยนะ Elemental Origin เนี่ย ถ้าได้มาแล้วจะเอามารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนาะ ส่วนมัฟกับเสื้อเนี่ยมันไม่มีรู มันก็เลยไม่ค่อยน่าใช้ แต่ถ้าใครที่เป็นสาย auto spell ตัวยงนะครับ ผมบอกเลยนะว่า เฮ้ย มันโอเคมาก เพื่อนๆสามารถที่จะ auto spell เอ่อ skill หลายๆแบบ ผมว่ามันเล่นสนุกนะ เออ ก็ลองดูนะครับ ใครที่เอ่อชื่นชอบ หรือใครที่กำลังรออยู่นะครับ รอเลยนะว่าเมืองนี้จะเข้ามาไหม เมืองล็อกริชหรือเมืองคาร์บอย ถ้าเมืองมันเข้ามานะครับ ตัวหนังสือเนี่ยมันจะอยู่ที่มอนรอบๆเมืองสามารถไปตีได้ วิธีการเดินทางไปล็อกริชนั่นคือการนั่งเรือจากอัลเบอร์ตาไป ส่วนเสื้อกับมัฟมีขายใน เอ็น พี ซี ในเมือง คือของมันหาง่ายมากเพื่อนๆนะ ของของเอ่อ Sorcerer นะครับ จริงๆมันมีของอาชีพอื่นด้วย แต่ว่าผมทำอ่า Sorcerer สาย Spell Fist นะครับ ก็เลยจะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชม ก็หวังว่ามันจะเข้ามาพร้อมกับ patch สิบหกจุดสอง เทล่ากอเรียนะ เออ แต่ถ้ามันยังไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับ ก็รอต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะ ถ้าใครได้เข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อต่อนะครับ เป็นเจ้าของช่อง TORGAMER ถ้าคุณพิมพ์คำว่า TORGAMER ใน YouTube นะครับ คุณก็จะเจอกับช่องของผม ที่มียอด sub อยู่ที่ สองพัน นิดๆนะครับ สองพัน ปลายๆเนาะ หรือถ้าคุณพิมพ์คำว่า Sorcerer สาย Spell Fist คุณก็จะเจอคอนเทนต์ของผมนะครับ ผมเป็นคนไทยนะครับที่ทำคอนเทนต์ Sorcerer สาย Spell Fist ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ตัวนี้เป็นหน้าช่องของผมนะครับนะก็ทำคอนเทนต์ อาร์ โอ เป็นหลักนะครับ มีเล่นเกมอื่นด้วยนะทุกคน แต่ว่าเกมที่ผมเล่นก็จะเป็นแบบเอ่อเป็นเกมเนื้อเรื่อง เป็นแนว no commentator เล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าถ้าเป็น อาร์ โอ เนี่ยผมจะ stream นะครับ และก็จะ stream ทุกวันด้วย ส่วนเวลาในการ stream เนี่ย ช่วงนี้มันอาจจะเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยตารางงานที่ของผมที่มันเปลี่ยนไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเข้ามาในช่องของผมก็จะเจอคอนเทนต์ อาร์ โอ แล้วก็มีเกมอื่นให้เล่นด้วยนะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันได้ ใครที่เล่น Sorcerer สาย Spell Fist สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมได้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ แต่ผมชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นนะ เออเนี่ยผมก็ทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวเสื้อ Robe of Factory นะครับ ที่ใช้คู่กับ Spell Fist นะ หรือจะเป็นแบบเทคนิคการกด Spell Fist ยังไง เออ ให้มันต่อเนื่องนะครับ แล้วความแรงของเวทตระกูลโบมีผลกับ Spell Fist หรือเปล่า ผมทำคลิปอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ สามารถเข้ามารับชมได้ ต่อให้ไม่ได้เล่น Sorcerer สาย Spell Fist คุณก็เข้ามาคุยกับผมใน stream ได้ คอนเซปต์ stream ของผมนะครับของช่อง TORGAMER ก็คือการได้คุยกับคนดูเล่นกับคนดูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาแนะนำตัวเองนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะรู้จัก ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมเล่นมาหลายอาชีพนะเออเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งที่มีเพื่อนๆชวนไปเล่น Royal Guard สาย Banding เล่นกับคุณไมค์คุณน้ำพริก ผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับหรือไปเล่นชูล่าอ่านี่เล่นมีเล่น Ranger ด้วยนะ ผมมีเล่นชูล่าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราต้องหาคนแท้งนะครับร้อยชั้นนี่ นะครับ มีไปเล่นในส่วนของ Shadow Chaser ไปฟาร์มกิฟเนียเพื่อหาเงินทำของหรือเล่นกิโยตินเพื่อฟาร์มทำของก็เล่นมาแล้วสุดท้ายนี้นะครับเราก็กลับมาที่ Sorcerer นะครับ นะ ไม่ว่าสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์คนไหนนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์คนไหนทุกคนย่อมมีเส้นทางเป็นของตัวเองอยู่แล้ว และนี่ก็คือเส้นทางของผมครับ Sorcerer สาย Spell Fist ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วเข้ามาพูดคุยกันใน stream เวลาใน stream ผมไม่สามารถบอกได้ นะครับ กดกระดิ่งเอาไว้เวลาผม stream แล้วมันจะแจ้งเตือนและ เพื่อนๆเข้ามาคุยกันเข้ามาเล่นกัน นะครับยินดีรับเปิดรับทุกๆคนเลยนะ ก่อนที่จะลากันไปเดี๋ยวตอนท้าย ของคลิปนี้นะครับผมจะตัดไฮไลท์ตัว Sorcerer ของผม สาย Spell Fist ว่ามันเล่นยังไงมันทำยังไงนะครับเออเป็นไฮไลท์ที่ลงดัน นะครับลงดันต่อยนู่นต่อยนี่ต่อยนั่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เออ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ